อัปเดต Management Trainee สี่ โครงการที่ตอนนี้กำลังทำ Self Test กันอยู่ รวมไปถึงบางโครงการได้ทำ video interview กันไปแล้ว มีอะไรบ้างฟังให้จบคลิปนี้พี่ลักษณ์จะมาให้เทคนิคด้วยว่า จะทำยังไงให้สามารถสอบ Self Test ได้ผ่านเพราะน้องหลายคนกังวลเรื่องนี้ ถ้าตกตั้งแต่ Self Test ไม่ได้ไปต่อในรอบอะไรเลย แต่ถ้าตกรอบ video interview ก็ไม่สามารถไปต่อในรอบ เอช อาร์ Interview ต่อเช่นเดียวกัน มีอะไรบ้างวันนี้ฟังให้จบนะคะ เรื่องแรกค่ะ เรื่องของตัว สี่ โครงการที่ตอนนี้กำลังทำ Self Test กันอยู่มีอะไรบ้าง หนึ่ง ค่ะ โครงการของ Nestle Nestle ใครที่สมัครเข้าไปจะได้ทำ Six Assessment เป็น Self Test ถ้าคุณผ่านคุณจะได้ทำ video interview ซึ่งมีเวลาทำ สาม วันหลังจากที่ได้รับอีเมลจาก เอช อาร์ สอง ค่ะ โครงการของ UOB UOB ก็เป็นข้อสอบ SHL ข้อสอบ SHL ของ UOB มีประมาณ ยี่สิบสี่ ข้อทุกคน ซึ่งจับเวลาข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษ หลายคนตกเพราะว่าอะไรทุกคนตกเพราะตกใจภาษาอังกฤษทำให้ทำข้อสอบไม่ทัน ซึ่งฟังให้จบคลิปนี้จะมีเทคนิคในการทำให้ สาม ค่ะ เป็นโครงการอะไรอีกของ UOB ของ UOB ถ้าคุณผ่าน Self Test คุณจะได้ไปต่อในการทำ video interview เช่นเดียวกันนะทุกคน เหมือนกันกับของ Nestle เลย คุณต้องทำ video interview ต่อนะคะ สาม โครงการของ True Next Gen ตอนนี้เปิดรับสมัครและนะคะ ปีที่แล้วเขาเปิดรับแค่เดือนเดียว แล้วเขาก็ปิดเลยทุกคน แล้วก็ให้ทำ Self Test ใครที่ยังไม่สมัครเข้าไปรีบสมัครภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งข้อสอบ Self Test ของ True Next Gen ต้องตอบเลยว่าข้อสอบเป็นแบบคณิตคิดเร็วมีเกือบร้อยข้อ เก้าสิบ กว่าข้อให้เวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมง เพราะฉะนั้น หนึ่ง ชั่วโมงนี้ตกเวลาทำนะ ข้อหนึ่งมีเวลาประมาณแบบ สามสิบ นาทีไอ้สามสิบ วินาทีอ่ะมันน้อยมาก เพราะฉะนั้นนี่คือค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเวลาการทำข้อสอบประเภทนี้ คุณต้องใช้วิธีคณิตคิดเร็วกวาดตามองให้ไวซึ่งจริงปีที่แล้วข้อสอบนะไม่ได้ยากนะทุกคน แต่คุณต้องสามารถใช้ไหวพริบแล้วรู้ว่าต้องเอาอะไรมาตอบนะคะอ่ะข้อ สี่ ค่ะ ข้อสอบเป็นอ่าข้อสอบข้อข้อ สี่ ของ UMC UMC นะคะเป็น Self Test ของ SHL เช่นเดียวกันและเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าใครที่ได้ทำ Self Test ของเครือ ซี พี มาแล้วเนี่ยที่เป็นภาษาไทย พี่ลักษณ์บอกเลย คุณจะสามารถทำของ UOB ทำของ TikTok รวมไปถึงทำของ UMC ได้ เพราะ สาม โครงการนี้ Self Test ประมาณ ยี่สิบ ข้อนะคะ คล้ายๆกันประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ข้อประมาณนี้ทุกคน คล้ายกันนะคะ ถ้าคุณทำได้ของ Self Test ของเครือ ซี พี มีโอกาสที่คุณจะทำของเหล่านี้ได้ ปีที่แล้วมีน้องที่ทำ Self Test พี่ลักษณ์อะ Self Test แบบฝึกร้อยข้อของพี่ลักษณ์ได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ผ่านข้อสอบของ UMC และมีน้องหลายคนมากที่ตกข้อสอบของ Self Test SHL ของเครือ ซี พี ปรากฏว่าตกมาหนึ่งรอบหรือโอกาสแค่รอบเดียวเท่านั้นเขาก็มาซื้อ Self Test แล้วมาฝึกปรากฏว่าผ่านแทบจะทุกคนเลยนะ ถ้าเห็นมาซื้อเซตหนังสือคือตกมาแล้วรอบหนึ่ง <laughs> แล้วก็ผ่านทุกคน เพราะฉะนั้นปรากฏว่าถ้าหากว่าคุณอยากจะผ่านเนี่ยของ Self Test นะพี่ล่าบอกเลย Self Test มันคือการฝึกตรรกะ มันคือข้อสอบคณิตนะคะ ข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานสมการก็มีไม่เกิน สอง ชั้น ข้อสอบเกี่ยวกับงบการเงิน ข้อสอบเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จบทางด้านสายวิทย์คณิตจะไม่แบบจะแบบเขาเรียกว่าสามารถทำได้ง่าย และถ้าจบสายวิศวะและจบใหม่เนี่ยจะช่วยได้จะทำข้อสอบได้ง่ายขึ้น แต่บางคนจบมานานแล้วไงปี สอง ปีเริ่มลืมแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องรื้อฟื้นจากการทำข้อสอบ self test ฝึกทำข้อสอบ self test หนึ่งร้อย ข้อให้ดี สั่งซื้อได้ที่หน้าโปรไฟล์ตะกร้า TikTok พี่รัก มันมีบางทีมันมี flash sale เนาะไปดูให้ดี และนะคะคุณสามารถสมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์พี่รักนะคะ กดเข้าไปที่Linktree แล้วกดที่สั่งซื้อ e-book Self Test e-book มันมันเป็น self test มันเป็น e-book ทุกคนเพราะอะไรพี่รักไม่ทำเป็นเล่ม ถ้าทำเป็นเล่มอ่ะ เวลาเราทำหนึ่งร้อยข้อเราต้องมาเปิดทีละหน้าทีละหน้ามันเสียเวลา แล้วมันไม่เหมาะกับ test เพราะเวลาเราไปสอบจริงเราสอบออนไลน์ พี่รักเลยออกแบบให้มันเป็นออนไลน์คือเป็นแบบอีบุ๊กเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคะแนนรีวิวนะคะเซตหนังสือพี่รักเนี่ยจะน้อยมากเป็นเพราะว่าน้องไม่รู้ว่ามันคืออีบุ๊กนะคะข้อสอบ self test มันเป็นอีบุ๊กมันไม่ได้เป็นเล่มนะพี่รักบอกตรงนี้เลยว่า self test เป็นอีบุ๊กไม่ใช่แบบเล่มนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าโปรไฟล์หรือที่นะคะตะกร้า TikTok ได้เลยนะและหลักการและเทคนิคในการทำก็คือคุณต้องเลือกเลือกข้อที่จะทิ้งภาษาไทยเริ่มแปลงแล้ว คุณต้องเลือกข้อที่จะผ่านและทิ้ง มันสามารถตกได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณต้องผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นให้คุณคำนวณให้ดี เช่นสมมุตินะพี่รักเอาตัวเลขอย่างง่าย สมมุติข้อสอบมี สามสิบ ข้อ คุณต้องผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปด สาม ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นคุณต้องผ่าน ยี่สิบสี่ ข้อ อีก หก ข้อคุณสามารถตกได้ อีก หก ข้อสามารถตกได้ หมายความว่าเวลาที่ทำข้อสอบไปเนี่ย เวลาเจอข้อสอบที่มันยากมากๆ ใช้เวลาทำ สี่ห้า นาทีเมื่อไหร่ให้ตัดสินใจเลือกทิ้งเป็นข้อที่หนึ่ง แล้วไปทำข้ออื่นต่อ คำว่าเลือกทิ้งคือคุณเดาไปเลยค่ะ คุณเดาทิ้งไปเลย เพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียเวลา ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองคิดไม่ได้ข้อนี้แน่ๆ อย่าฝืนทำ เพราะข้อข้างหลังมันอาจจะง่ายใช้เวลาแบบหนึ่งวินาที เพราะฉะนั้นถ้าคุณมัวแบบฝึกฝึกทำข้อนี้นานเกินไปอ่ะ คุณจะไม่ทำข้ออื่นเลยเวลาก็จะหมดนี่เป็นสาเหตุให้คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตก self test มีแค่ ยี่สิบ กว่าข้อแต่ตก เป็นเพราะว่าทำบางข้อนานจนเกินไปแล้วไม่ได้ทำ ทำอยู่ ห้า ข้อ อีก ยี่สิบ ข้อยังไม่ได้ทำเลยมัวแต่คิด ห้า ข้อนั้นโอเคปะเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกข้อที่ทำและทิ้งนะคะ ข้อสอบนะคะ self test กลุ่ม SHL มันจะมีข้อสอบเชิงอุปนัยเสมอนะคะ หรือ inductive inductive test เป็น test แบบรูปภาพซึ่งมันไม่ได้ยากใช้เวลาไม่นาน เพราะฉะนั้นนะคะบริหารเวลาให้ดี อย่างที่พี่รักบอกเลือกข้อที่จะทิ้ง ให้คำนวณออกมาก่อนว่าทิ้งได้กี่ข้อ เช่นเมื่อกี้ สามสิบ ข้อทิ้งได้ หก ข้อ ให้นับข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปแต่อย่าเกิน หก ข้อควรจะทิ้งแค่ ห้า ข้อ เพราะเผื่ออีกข้อหนึ่งเผื่อเราพลาด เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคในการทำ สองนะคะคือจับเวลาในการทำตอนสั่งซื้อ self test พี่รักไปทำการที่คุณทำไล่ทำทีละข้อแอดแอดไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ถ้าทำแบบนั้นไม่ต้องซื้อ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เลย เวลาที่คุณซื้อแล้วคุณทำให้มีประโยชน์คือคุณต้องจับเวลาในการทำคุณจะเห็นศักยภาพที่แท้จริง บางคนบอกว่าพี่รักข้อสอบบางข้อพี่รักง่าย มันก็ใช่สิ ตอนเราไปทำ self test จริงอะข้อสอบบางข้อเขาง่ายพี่รักปาดตามองแป๊บเดียวพี่รักตอบได้เลย มีน้องแบบแคปจอมาถามพี่รักพี่รักข้อนี้มันยากมากเลยทำยังไง พี่รักมองยังไม่ถึงนี่หนึ่งวินาทีเลย เห็นคำตอบเลยมันคือข้อนี้ เพราะฉะนั้นพี่รักบอกเลยว่าเรามักจะถูกข้อสอบหลอกกันเยอะมาก ให้ฝึกทำข้อสอบ self test โดยจับเวลาทั้งไทยและอังกฤษ ข้อสอบพี่รักมี สอง ภาษา ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ฝึกทำให้เคยชินซะแล้วคุณจะสามารถสอบ self test ได้เป็นเรื่องง่ายพี่รักบอกเลยปีที่แล้วมีคนผ่าน self test จาก UMC นะจากการทำ self test พี่รักอะทำของพี่รักได้แบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ผ่าน UMC ได้ เพราะฉะนั้นจับเวลาทำให้ดีมันช่วยคุณได้ นี่คือเรื่องของตัว self test นะคะสองค่ะ ใครที่ผ่านไปถึงรอบ video interview ถ้าคุณตกรอบนี้คุณจะไม่ได้ไปต่อในการคัดเลือกอะไรเลย เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากๆหนึ่ง self test สำคัญกว่านะคะสำคัญกว่า self test คุณต้องฝึกทำจริงๆนะ self test อ่ะถ้าผ่านคุณจะได้ทำ video interview ซึ่ง video interview นะคะก็มีโอกาสแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นพี่ลังแนะนำถ้าคุณไม่ take แบบ private รอบสอนสดก็ขอให้คุณได้ up skill ตัวเอง จากอะไรบ้าง หนึ่ง การอ่านหนังสือ ซึ่งถ้ามันไม่ทันพี่ลักมองว่าการอ่านหนังสือมันไม่ค่อยจะทันเพราะอะไร การอ่านหนังสือควรจะเตรียมตัวไปก่อน แต่ถ้าจะใช้น็อกน้ำเลยคุณต้องฟังเป็นเสียง เพราะฉะนั้นพี่แนะนำให้ take เป็นคอร์สออนไลน์ คอร์สออนไลน์จะช่วยให้คุณได้เห็นเส้นทางว่าควรจะตอบแบบไหนนะคะ พี่ลักมียกตัวอย่างไว้ให้ ซึ่งคอร์สออนไลน์สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าโปรไฟล์เช่นเดียวกัน กดไปที่นะคะหน้าโปรไฟล์แล้วกดไปที่เลือกคอร์สนะคะ มันจะมีคอร์สแบบ video interview หรือคอร์สแบบ all online ที่แถมเป็นเซตหนังสือให้เลือกว่าคุณอยากจะเรียนเซตไหน นะคะ นั่นคือ video interview สาม ถ้าต้องสามถ้าสามารถผ่านไปถึงรอบการคัดเลือกอื่น เช่นการเจอตัวละ เอช อาร์ Interview Assessment Day Final Interview กลุ่มพวกนี้สมควรที่จะ take เป็น Private class เพราะว่าโอกาสในชีวิตหนึ่งมันไม่ได้ผ่านมาบ่อยทุกคน การจะงับ สี่สิบ ห้าสิบ เค มันต้อง all in ถ้าคุณคิดว่าอะไรก็ได้ คุณมักจะไม่ได้สิ่งนั้น แต่ถ้าคุณเลือกว่าอันเนี้ยฉันต้องการจะได้ แล้วหาทางที่สั้นที่สุดเพื่อไปถึงมัน คุณจะได้มันในที่สุดทุกคน นี่เป็นเหตุผลและหลักการที่ทำไมน้องที่อยู่ private class พี่รักนะ success rate การเข้า เอ็ม ที สูงมากๆ ปีที่แล้วพี่รักบอกเลยมีประมาณ สี่สิบ คนที่เข้า เอ็ม ที ได้ แล้วหลังจาก take คอร์สภายในตั้งแต่ หนึ่ง วันจนไปถึง period แบบ หนึ่ง เดือนเนี่ยเยอะมากนะคะ และนะที่สำคัญก็คือว่าทุกคนเขามีเป้าหมายชัดเจน เขาเห็นว่าตัวเองจะไปใช้อะไร แล้วสามารถคืนเงินทุน คืนทุนค่าคอร์สอะภายในแค่ หนึ่ง เดือนอะเพราะว่าเรียนเสร็จเข้าได้คุณก็คืนทุน โอเคปะแต่ถ้าเรียนเสร็จไปเข้าแล้วปรากฏว่าตกมันดีซะอีกคุณจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ ครั้งหน้าคุณจะไม่ปล่อยให้คุณพลาดเรื่องเดิมอีก พอไปต่อที่อื่นมันจะได้ทุกคน เพราะฉะนั้นมันอาจจะประกอบไปด้วยตกตกได้ ตกได้ตกได้ได้ ไม่รู้แล้วแต่ว่าคุณเลือกอะไร เพราะฉะนั้นจงเลือกทางที่สั้นทางที่สั้นที่สุดเพื่อไปถึงเป้าหมาย อย่ากลัวที่จะทำอะไรยากๆ เพราะหลายคนแบบมาปรึกษาพี่รักด้วยความกลัวมากเลยพี่รักให้คำปรึกษาฟรีนะบางคนมาปรึกษาด้วยความกลัวว่ากลัวจะไม่ได้พี่รักเพราะฉะนั้นพี่บอกเลย ไม่ต้องกลัวหน้าที่เราคือแค่ลงมือทำแล้วเราจะเห็นทางออกที่ปลายอุโมงค์เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้ทุกคนได้เลือกเปลี่ยนแปลงชีวิต แปด ชั่วโมงต่อวันตัวเองแล้วรับรายได้ใหม่ไปกับโครงการ Management Trainee พี่รักทำได้น้องพี่รักในคอร์สก็ทำได้และพี่รักเชื่อว่าน้องๆทุกคนสามารถทำได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ